วัสดีครับพอดีมาอัปเดตชวนชมต้นที่นั่งแท่นอุดมทรัพย์ แดงอุดมทรัพย์ให้ดูนะครับ ผมทำการเอาถุงครอบไว้เนี่ยนะครับ ก็ เนื่องจากว่าพอเอาถุงครอบไว้เนี่ยนะครับ รู้สึกว่า มันจะไม่ค่อยเน่านะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลเพราะอะไรนะหนึ่งอาจจะกั้นป้องกันเชื้อรานะครับ ป้องกันเชื้อราแล้วก็ ป้องกันฝน ป้องกันเชื้อรา แล้วก็มันเก็บความชื้นได้ด้วยเนาะเนี่ยนะครับ มันก็จะยอดติดนะครับ แต่ก่อนผมไม่เอาถุงครอบนะ พอเราไม่เอาถุงครอบเนี่ยนะครับ มันจะหนึ่งมันจะเน่าสอง มันจะแห้งนะครับ นะครับ มันจะแห้งแห้งแล้วก็เน่าเหมือนกันนะครับเนาะมีส่วนเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็อันนี้นะเห็นไหมเห็นไหมต้นนี้นะครับ ผมไม่ได้เอาถุงครอบเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ได้เอาถุงครอบนะครับเนี่ยนะครับ พอนั่งปั๊บเราเหมือนจะมีน้ำยังไงก็ไม่รู้เนี่ยนะครับพอถุงครอบ อันนี้ผมเอาถุงครอบเนาะนะครับ เนี่ยถุงครอบปั๊บมันก็จะติดตาอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผมนะฮะ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ผม ไม่ได้ห่างหายไปไหนโอ้โหก็ทำไม้ด้วยนะครับทำอะไรด้วยเยอะแยะนะฝั่งนู้นก็ ไอ้ฝั่งนู้นก็ทำไว้ที่จะทำงานด้วยนะครับนะ ผมอัปเดตให้ดูนะครับ ก็คือ ช่วงนี้ไม่ได้ลงขายไม่ใช่หายหน้าไปไหนนะครับ ผม นะครับก็คือคนที่รักชวนชมนะครับ ก็ยังทำชวนชมอยู่เหมือนเดิมแหละนะครับเนี่ยนะครับ หลังจากที่ยอดมันแตกขึ้นมานะครับ ท่านก็ต้องดูด้วยว่าเพี้ยไฟอะไรแดงอะไรมันมาเกาะ มากินพวกใบเนี่ยนะครับ ท่านดูด้วยนะครับนะครับ สมมุติว่าถ้าใครอยากนั่งเด้อนะครับ ก็คือต้องดูในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ยอดแตกใหม่ขึ้นมา เพราะว่าไม้ใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากเราจะต้องแก้นะ อันนี้ผมก็แก้นะครับ แก้จนติดหมดแล้วนะครับ เห็นไหม เนี่ยพอมันติดนะครับ ก็เอาถุงยางออกนะครับ เอาถุงยางเอาสายรัดออกนะครับ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ให้มันเน่าตรงคอเนี่ยนะไม่ให้มันเน่าตรงคอเอาถุงยางออกเลยนะครับ ให้มันโดนอากาศให้โดนแสงนะครับ แล้วเราก็ให้น้ำนะครับ ให้น้ำเลี้ยงยอดเข้าไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนกระถางนะครับ ไอ้พวกนี้เห็นไหมนี่แดงดมซับนะครับ อันนี้ก็ติดแล้วนะครับนี่เห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็ติดนะครับ พอมานี่ก็ติดนะครับนี่เห็นไหมนี่ครับนี่ก็ติดนะครับ อันนี้ก็ติดนะครับนี่ อันนี้ตออนาคอนดาตอญี่ปุ่นนะครับ นะครับ ก็คือ เขาจะติดดีหน่อยนะครับ ก็คือ อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะการส่งผ่านอาหารเนี่ยมันจะมาเลี้ยงส่วนมากตัวพวกนี้นะครับ มันจะมาเลี้ยงทางลำเยอะนะครับ สารอาหารเนี่ยจะมาเลี้ยงทางลำทางลำต้น ทางกิ่งก้านสาขาเนี่ยมันจะทำให้กิ่งมันใหญ่นะครับ และยอดมันใหญ่นะครับ ส่วนรากเขาจะไม่เท่าไหร่นะพวกนี้นะแต่โชว์ต้นโชว์ความสูงความสง่าของเขา มันจะไปทางนู้นนะครับนะ มันจะเป็นไม้ทรงสูงเสียมากกว่านะครับ พวกนี้ก็ต้องเอาถุงมาครอบไว้นะครับนี่เห็นไหมนะครับ แต่ก่อนเคยไม่ครอบนะครับ ไม่ติดเยอะเลยนะครับ ไม่ติดเยอะเลยนะครับนี่ผมก็ถุงครอบไว้นะครับ อันนี้ก็ติดนะครับนี่เห็นไหม <coughs> พอติดก็ถุงออกนะครับ ฝั่งนี้ติดเห็นไหม อันนี้ติดแล้วเหลือรอนะครับ รออย่างเดียวคือรอเปลี่ยนกระถางนะครับ รอให้มันติดให้หมดก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนกระถางนะครับ อันนี้ก็ติดแล้วนะครับเห็นไหม อันนี้เสียบตาเดียวนี่เสียบตาเดียวนะครับ ก็ติดนะครับ อันนี้ก็ติด อันนี้ก็ติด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 เหลือตัวนี้ เหลือตัวนี้ตาเดียวเหมือนกัน เสียบตาเดียวเนี่ย ผมแกะยางมันออก <coughs> นะครับ ก็คือแกะยางมันออกเห็นมันเหมือนจะเน่าผมเลยแกะยางออกเอาแกะยางออกปั๊บเฮ้ยเหมือนจะติด ผมก็เลยปล่อยไว้นะครับนี่ไหม ตามันไม่ไหม้เนี่ยเดี๋ยวรอดูมันจะติดไหมนะครับ ฝั่งนี้ก็ติดหมดแล้วนะครับนี่หนึ่งสองนี่ ยอดพวกนี้คือยอดที่ติดแล้วนะเนี่ยนะครับ นะครับนี่ ยอดพวกนี้คือยอดที่ติดหมดแล้ว อันนี้คือเสียบใหม่นะครับ เสียบใหม่นี่เสียบยอดนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ต้นที่ย้ายออกจากตรงนี้ไป แล้วผมก็ไป เปลี่ยนกระถางนะครับ เปลี่ยนกระถางเพื่อที่จะเลี้ยงยอดให้เขายาวก็กระถางใหม่ก็จะมีสารอาหารใหม่ขึ้นนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็คือต้นนี้ ต้นนี้ก็คือ ต้นคริสต์มาสนะครับ เป็นเพาะเมล็ดรากแก้วนะครับต้นนี้นะครับ รากแก้วผมจงใจที่จะเลี้ยงให้มันใหญ่นะครับ นี่นะครับ จงใจที่จะเลี้ยงให้มันใหญ่นะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นแล้วค่อย เพราะว่ารากมันทรง มันแทงลงไปอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือบัวสวรรค์ ต้นที่ผมขายนะครับ เดี๋ยวยอดเกิดมาแล้วครับ เดี๋ยวรอดูความสวยเขา นะครับ ผม นี่ รากสวยงามมากนะครับตัวนี้ นะครับ ครับ นะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดต ต้นนี้ให้ดูนะครับ หลังจากที่ผม เปลี่ยนกระถางใหม่นะครับต้นนี้ก็คือแดงอุดมทรัพย์เหมือนกันนะครับ ความสูงอยู่ประมาณเมตรกว่าๆเนี่ยครับนะเมตรกว่าๆนะครับ ผมจะตัดยอดให้มัน คือผมไม่ได้เอาสูงมากนะครับตัวนี้นะครับ ก็คือเอาความสูงเมตรกว่าๆเนาะนะครับ นี่ก็คือตัดยอด เสร็จปั๊บรอให้มันแตกนะครับรอให้มันแตกกิ่งนะครับ พอมันแตกกิ่งออกมานะครับ เราก็เสียบยอดนะครับ มันถึงจะเสียบง่ายนะครับ หรือไม่บางคนก็เขาก็จะมีเทคนิคของเขานะครับ ตัดเสร็จปั๊บแล้วเขาก็เสียบนะครับ อาจ จะแก้หน่อยนะครับ อาจจะมีแก้ครั้งสองครั้งนะครับ เสียบครั้งแรกไม่ติดครั้งที่สองอาจจะติดครั้งที่สองไม่ติดครั้งที่สามอาจจะติดประมาณนี้นะครับนะส่วนผมก็เสียบยอดอ่อนนะครับนะ ยอดกึ่งไม่ใช่อ่อนนะกึ่งแก่กึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะไม่แก่เกินไปนะครับ ไม่อ่อนเกินไปนะครับ เพราะว่าเอาประมาณเท่านิ้วก้อยเนี่ยเนาะประมาณนี้เนาะ เนี่ยนะครับ ผมก็เสียบนะครับ มันติดง่ายนะครับ อันนี้คือเราเปลี่ยนกระถางนะครับ พอเราเปลี่ยนกระถางเสร็จปั๊บนะครับ ยอดเขาหลังจากเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับเขาก็จะได้รับสารอาหารนะครับเขาก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาข้างๆนี่เห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหมปลายยอดแดงๆนะครับเขาก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็ เขาได้สารอาหารเต็มที่นะครับ รากเขาเดินได้ดีนะครับ เขาก็จะแทงให้มันได้พุ่ม ส่วนพุ่มเราค่อยตกแต่งทีหลังนะครับ พุ่มใหญ่พุ่มเล็กนะครับ ตกแต่งข้างหลัง พุ่มนี้พอเราเสียบอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ พุ่มอาจจะอยู่สักสูงประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้พอดีนะครับ ความสูงนะครับ นะ ลำก็ใหญ่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ <coughs> ลำสองแท่งนะครับ โอเคครับผม นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอฮอลแลนด์ถอนขึ้นมาไว้นะครับ ดอกออกเต็มเลยนะครับ นี่ นะครับ มีต้นนี้แหละครับนี่ต้นนี้รากสวยมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมรอดูดอกก่อนเนาะผมถ้าจำไม่ผิดเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นสไตล์ครับตระกูลหางปลากัดนะครับ ทำไมผมบอกว่าหางปลากัด เพราะว่าลายดอกมันนะครับ ลายดอกมันนะครับ มันเป็นแดงแล้วก็เป็น เหมือนหางปลากัดนะครับ เป็นระเลื่ออย่างนั้นเป็นสายคล้ายๆกับสายเลือดนะครับ อย่างนั้นนะครับนะผมเลยเรียกตระกูลหางปลากัดนะครับ เวลาพูดถึงปั๊บหางปลากัดแล้วก็นึกภาพออกเลยนะครับ เป็นแบบนั้นนะครับ เนี่ยรากสวยมากนะครับต้นนี้นะครับนี่นะครับ นี่สวยมากนะครับนี่ นะครับ ส่วนมากรากสวยๆเนี่ยนะครับ จะมีลูกค้าจองไปหมดแล้วนะครับ แต่ต้นนี้ยังไม่มีเด้อนะครับ พุ่มใหญ่มากนะครับตัวนี้ ความสูงอยู่ประมาณ 90 เซนเกือบ 1 เมตรนะครับ แต่ถ้ารวบขึ้นก็เกือบเกือบ1 เมตรแล้วครับ ความสูงนะครับตัวนี้ รากสวยจริงๆนะครับ ใหญ่ด้วยนะครับ ต้นนี้ผมปล่อยอยู่นะครับเนี่ยผมปล่อย 2,000 เด้อนะครับ เอานะครับ เพราะว่า ชวนชมนะครับ เลี้ยงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันก็ราคามันก็ปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ 2,000 ไม่มีค่าส่งนะครับ 2,000 ไม่มีค่าส่งนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่ง เนี่ยผมว่าแล้วแตกดอกจนได้นะ อันนี้ของพี่เขานะเนี่ยของพี่ปูม้าเนี่ย นะครับ พอผมเปลี่ยนปั๊บมันก็จะ แทงยอด อันนี้ผมตอนแรกยอดมันไม่ค่อยเดินนะครับ นี่แตกดอกขึ้นมาแล้วอันนี้บัวสวรรค์มี7สีนะครับต้นนี้นะมี7สีซึ่งแต่ละสีนี่ผมว่าโอ้โหเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะเดี๋ยวค่อยดู นะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ อันนี้พิษจากการ เป็นพิษจาก ยาฆ่าหนอนนะครับเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราพ่นไปเนี่ยเราพ่น3วันเนี่ยติดต่อกันอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะครับ ไม่ดีต่อพืชนะครับ กว่าพืชยาฆ่าหนอนยาฆ่าเชื้อราเหมือนกันยาฆ่าเชื้อราเนี่ยจะทำให้ จะไล่ความชื้นนะพูดก็พูดยาฆ่าเชื้อราเนี่ยเชื้อราจะเกิดก็เพราะมันมีความชื้นนะครับ ถ้าเราพ่นยาฆ่าเชื้อราไปมันจะไล่ความชื้นเพราะใบถ้าใบไม่มีความชื้นไม่มีอะไรเนี่ยนะครับ มันก็ไม่มีเชื้อราถูกต้องไหมครับนะครับ มันจะทำยังไงไม่รู้ทำงานกันยังไงไม่รู้นะครับ แต่ผลของการพ่นยาฆ่าเชื้อราเนี่ยนะครับ จะทำให้ใบ พ่นบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับทำให้ใบเสียด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ของคุณพี่นะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยยอดมันใหม่กำลังแตกขึ้นมาอีก นี่นะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้มันสมบูรณ์กว่านี้ก่อนเนาะ เห็นไหมตายคายอดเลยไงล่ะ ต้นตัวเมื่อกี้เนี่ย ผมเห็นมันตายอยู่ซอกตายอยู่ในซอกเนี่ย อ่ะนะครับผม ก็อัปเดตชวนชมให้ดูนะครับส่วนแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ผมก็ตัดยอดออกไปเสียบนู่นแหละครับ ต้นอนาคอนด้านะครับอนาคอนด้าตอยักษ์ญี่ปุ่นนะครับผมเนี่ย ผมตัดเนี่ยเห็นไหม เพราะว่า ผมตัดต้นอื่นแล้วผมไม่มั่นใจไง ผมก็เลยตัดต้นนี้เลยนะครับ มั่นใจนะครับ เพราะว่ายังไงยังไงก็แดงอุดมทรัพย์แน่นอนนะครับ ผมเลยตัดต้นนี้ไปนะครับ เพื่อที่จะไปเสียบยอดต้นนู้นนะครับอยู่ทางนู้นนะครับนะ นู่นนะครับ ต้นนี้กำลังแตกยอดนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ พอรากเขาเดินนะครับ เดี๋ยวยอดมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเป็นสไตล์ไหนนะครับต้นนี้ <laughs> โอเคครับผมจากช่อง Bakhthong channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ในช่วงนี้ผมก็ขอทำชวนชมไว้เยอะๆก่อนเนาะนะครับ เพื่อให้พอสำหรับความต้องการนะครับ ของลูกค้านะครับ เผื่อว่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาท่านใดนะครับ ผมต้องการอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ อยากจะไปเลี้ยงดูบ้างหรือว่าอยากจะเอาไป ประดับหน้าบงหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำไว้นะครับ เผื่อว่าท่านต้องการเนาะนะครับ ตอนนี้นะครับไม้สวยๆไปหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่ไม้แบบกระถางเล็ก ๆนะครับ ซึ่งก็ยังไม่พร้อมจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับ เหมือนอย่างเช่นต้นนี้นะครับต้นนี้ดอกสวยนะครับ แต่ก็ยังไม่พร้อมจำหน่ายเห็นไหมนะครับ ยอดมันก็ยังสั้นอยู่นะครับ ยอดสั้นนี่ไม่ใช่อะไรนะ ผมตัดนะครับ ตัดยอดนะครับ ก็เพิ่งแตกขึ้นมานะครับ เห็นไหม นะครับเยอะแยะนะครับ ไม้ แต่ยังไม่พร้อมจำหน่าย เพราะว่ามันไม่สวย นะครับรอให้มันสวยๆเดี๋ยวจำหน่ายเนาะนะครับ ขอบคุณครับผมโรงเรือนไม่มีก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวเจอฝนเดี๋ยวเจอพายุเข้ามานะครับ แต่ไม้ผมโตไหมผมโตนะไม้ผมเนี่ยดูนะ เนี่ยเห็นไหม การกินของมันเนี่ยนะครับโอ้โหนะครับ นี่ดูรากเขาเลยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ